โฮงเฮียนบ้านปางหมอปวงชัยบานราษฎร์ศึกษา ตำบลป่าสัก อำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงฮาย ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวันยาเสพติดโลก มีวัตถุประสงค์ดังนี้ นึ่ง หื้อนักเฮียนได้ฮับฮู้เถิงความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก สอง เพื่อหื้อนักเฮียนได้ฮับฮู้เถิงโต้ษของยาเสพติด สาม เพื่อหื้อตั๋วนักเฮียนได้ตระหนักเถิงภัยของยาเสพติด ร่วมกั๋นแก้ปัญหา และต่อต้านยาเสพติดในโฮงเฮียน โฮงเฮียนบ้านปางหมอปวงได้มีก๋านจัดกิจกรรมได้แก่ ก๋านเดินขบวนต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมก๋านหื้อความฮู้เกี่ยวกับยาเสพติด โต้ษของยาเสพติด กิจกรรมก๋านตอบปัญหา ก๋านประกวดวาดภาพระบายสี ก๋านประกวดคำขวัญ และเรียงความก๋านต่อต้านยาเสพติด ทั้งนี้นักเรียนโฮงเฮียนบ้านปางหมอปวง ได้ฮับความฮู้และเกิดก๋านพัฒนา ในเรื่องก๋านต่อต้านยาเสพติด เพื่อเป๋นส่วนนึ่งในก๋านขับเคลื่อน ในก๋านต่อต้านยาเสพติดต่อไป ขอบคุณครับ